สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเดินทางมาหับลูกสาวพี่น้อง หิวข้าวแห้ง ก็เลยแวะซื้อ แกงกะหรี่ไก่ไข่ข้น มานั่งกินอยู่ในรถค่ะ ตอนนี้รอบๆเราก็อยู่ที่สนามกีฬานะคะ เราก็เลยมานั่งกินข้าวรอค่ะ ลูกสาวเพิ่งรับน้องใหม่เสร็จนะคะ เราก็เลยมาจอดรถที่นี่แล้วก็มานั่งกินข้าวไข่ข้น ไข่ข้นแกงกะหรี่ไก่ อร่อยยั่วๆด้วยกันจ้า ข้าวกำลังร้อนๆเลยค่ะ อืม อร่อยมากทุกคน ข้าวแกงกะหรี่ไข่ข้น ข้าวแกงกะหรี่ไก่ไข่ข้น มันอร่อยยั่วๆเลย เรานั่งอยู่ติดกับสถานีรถไฟกลางมอลาดกระบังนะคะ ขึ้นชื่อว่ามอลาดกระบัง ก็จะมีทั้งเสียงรถไฟ เสียงเครื่องบินทุกคนไข่ข้นเขาอร่อยมากเลย กินอร่อยค่ะ